สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกคำศัพท์ภาษาจีนสำหรับหมอนวดกันนะคะ เรามาเริ่มต้นจากกลุ่มประเภทการนวดได้เลยค่ะ 足部按摩足部按摩 นวดเท้า全身按摩全身按摩 นวดตัว 泰式按摩泰式按摩 นวดไทย水疗按摩水疗按摩 นวดสปา精油按摩精油按摩 นวดน้ำมัน按摩颈部肩和肩压按摩颈部肩和肩压 นวดคอบ่าไหล่头部按摩头部按摩 นวดศีรษะ泰式草药按摩泰式草药按摩 นวดประคบสมุนไพร ต่อไปเป็นคำศัพท์สำหรับการให้ขยับตัวหรือเปลี่ยนท่าทางนะคะ 躺下躺下 นอนลง เช่อถัง เช่อถัง นอนตะแคง ฟานเซิน ฟานเซิน พลิกตัว ฉี่เซิน ฉี่เซิน ลุกขึ้น ฉิงจั่ว ฉิงจั่ว นั่งลง นั่ง เสี่ยงจั่ว เสี่ยงจั่ว หันซ้าย เสี่ยงโย่ เสี่ยงโย่ หันขวา เสี่ยงจั่ว นัว身体เสี่ยงจั่ว นัว身体 ขยับไปทางซ้าย เสี่ยงโย่ หนัว身体เสี่ยงโย่ หนัว身体 ขยับไปทางขวา坐起来坐起来 ลุกขึ้นนั่ง右侧躺右侧躺 ตะแคงขวา左侧躺左侧躺 ตะแคงซ้าย趴着趴着 นอนคว่ำ平躺平躺 นอนหงาย คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการนวดก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจเจียน